ยอนหน้าแตกหลังซ้ายแตกหลังขวาแตก
ยัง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 
อ่ายัง
จบได้จบได้
เออขอบ้างดิ
ให้อ่ะอุตส่าห์จบพลาดเลยเนี่ย
โอเคพลาดเลย
ได้ไหมนะ
พลาด
เอายังไงยังไงใครจก
อ๋อผมจบเลยผมจบ ของถุงนะเนี่ย
เอ้ยมันจะไม่มีตำรวจเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้มาแล้ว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 โคเมดโคเมดโคเมดโคมาก้า
อื้อหือ
โคเมดโคเมดมาวัดก้าโคเมดมาขึ้นตึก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  ขึ้นตึกมาแล้วขึ้นตึกมาแล้วขึ้นตึกมาแล้ว ทันทันทันคุณนั่งในรถเลยนั่งในรถเลยทันอยู่ทันอยู่ไอ้วัดก้าไอ้เหี้ยจะทิ้งกูไอ
เอ้ย้
เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเริ่มทนไม่ไหวเธอไปไม่บอก
ว่า
มึงฟังกูนะมึงมันเหี้ย